สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านเสื้อให้นม Mommory จะมาสาธิตวิธีการใช้เสื้อให้นมหรือว่าเดรสให้นมแบบซิปซ่อนสองทางนะคะ เสื้อให้นมแบบซิปซ่อนสองทางนี่นะคะ เอ่อ เราจะออกแบบให้ตัวซิปเนี่ยต่ำกว่าอยู่ระดับต่ำกว่าหน้าอก ทำให้คุณแม่เอ่อไม่ต้องกังวลว่าเวลาให้นมลูกเนี่ยจะโดนหน้าคุณลูกนะคะ เรามาดูวิธีใช้กันค่ะ เริ่มแรกนะคะ ซิปตัวนี้จะสามารถรูดได้สองทาง ซ้ายไปขวา รูดได้สุดเลยนะคะ หรือว่าจะรูดจากขวามาซ้าย ก็รูดได้สุดเช่นเดียวกันค่ะ หรือจะรูดจากทั้งสองข้าง มาเจอกันตรงกลางก็ได้นะคะ อันนี้คือเหมาะสำหรับเวลาที่เราจะใช้เครื่องปั๊มนมนะคะ จะเปิดสองเต้าได้พร้อมกัน เวลาเราใช้เครื่องปั๊มนมเราก็เปิดขึ้นมานิดนึงค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถใช้งานได้พร้อมๆกันทั้งสองข้างเลยค่ะ หลังจากใช้เสร็จแล้วนะคะ เราก็รูดซิปปิดค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ